ครับเกมขั้นเทพในเกม
อ้าวสวัสดีฮัลโหลอ่าตอนนี้อยู่กับเอ่อไอมอสแล้วก็ไอเอิร์ธนะฮะกับเกม
ครับ
PB โอเค ในปืนใหม่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆจาก เอ่อเอ้ย นั่นไงกูเห็นมึงแล้วไอ้ห่าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกู
ไม่เข้าเลย
reload แป๊บ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอมอสกูเจอไอเอิร์ธแล้วไอ้ห่านเอ้ย
แป๊บนึงสิวะโถ่เอ้ยยังไม่ได้เข้าเลยหน้าจอดำ
แล้วมึง มึงทำอะไรกันเล่าวะโท
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วผมมาโอเค
ห่าน
let's go แล้ว
เอิร์ธเอ้ย
อ้าวแต่ขยับไม่ได้ว่ะ
เอาไอ้ห่านเดี๋ยวยิงให้ไหม
ใช่ เออ มาหน้าขยับได้แล้ว
เออ คอมนี่มึงนี่ พูดเลยครับว่า
เอาเปลี่ยนปืนก่อน
ขอ
นาสไน
อุ้ยมันมาแล้วบอลลงมา
อุ้ยเชี่ยใครยิง
ไอ้เหี้ยเลย
แม่งเล่นโปรเหรอ
ไม่รู้ว่ะ
หรือเล่นโปรเหรอเล่นโปรเหรอเล่นโปรเอานี่ไง
โปปะวะ
เอ้ยเจอแล้วยิงดิเออนภัสดีมากโช teamwork teamwork
อะไรของมันฮะโอเค กูยิงแล้วเว้ย กูยิง shotgun กู shotgun อะที่เรารู้ว่าไอเอิร์ธหัวไอเอิร์ธไอเอิร์ธหัวคุ
ไหนขอไหน shotgun ไหน shotgun ไหน shotgun ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อันนี้ซ้ำซ้อม อันนี้ซ้ำ
เนี่ย shotgun
เฮ้ย
ซ้อม
เดี๋ยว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  F นะ
อันนี้ซ้ำซ้อม
กด F เอาไว้กด F นะไว้กด F
F อะไรวะ F มันจะหันหัวอ่ะ
ตัว F อุ้ยเหี้ย
เห็นแล้วเว้ย มึงมา มึงออกมาไอ้เอิร์ธมึงออกมึงออกมามึงออกมา
อ๋อนี่โอ้ยแม่งโดน headshot ว่ะ
โอ้อ้าวหูแม่ง โดนเป่าหัวมอส ขอให้โชคดี
เออ กูก็โดนเฮ้ยนภัสกด G นภัสกด G
กดจีเป็นไรวะ
นภัสมานี่ก่อน มานี่ก่อน
กูตามมึงอยู่เนี่ย
โอ้ แลกของไอ้กาก
กด G กด G กด G กด G
กดจีทำไมวะ ไม่กูไม่แลก
กดกด เฮ้ยเร็วเร็วกูหน่อยกูกูขอใช้
ของกู ของกูมันดี ของกูมันดี กูไม่ให้แลกหรอก
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยไอ้มอสกูโดนเป่าหัวอีกแล้ว โอ้ยมัน
โอ้ยเย็นมากแม่งโคตรโหดเลย
มันแรงว่ะ ชิบหายชิบหาย
กูจุก
กูเอาเคหนึ่งของกูแหละ
โอ้ทำไม
เอาชิบหายกูเปลี่ยนไม่ทัน เอาเวแล้วไง เปลี่ยนเปลี่ยนปืนไม่ทัน
ผมคือ sniper
ว่านะขอปืนหน่อย
ชิบหายแล้ว what the fuck what the fuck what the
เร็วๆนะพัดเอางี้ไหมล่ะนะพัด
ฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
มัดตีนกูแล้ว
รู้วิธีแล้วกูรู้วิธีแล้ว
อะไรมึง
เออ เดี๋ยวก็รู้นะว่าโตอย่าเพิ่งพูดมาก
เฮ้ย วายวายทำอะไรวะ
โดนลอยหัว
เออโดนเต็มเต็มๆไว้แม่
โดนหลอยโดนหลอย
โดนไหลหัวแตกครับจังหวะนี้ มาดิมาดิอะไรอะไรหายอะไรโอ้ย
อะไรอะไรล่ะ
กูโดนแม่งแล้ว กูโดนเขาให้แล้วเพื่อน
โอ้ไม่เป็นไร มันเหลือเลือดเท่าไหร่เอิร์ธเอิร์ธเหลือเลือดเท่าไหร่เอิร์ธ
สิบสอง
โอ้ พูดเลยว่าเจ็บสัสๆนะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยแม่งไอ้เหี้ยเนี่ย
แม่มันโผล่ตรงนี้เลยอะไรอะไรเนี่ย โอ้เดี๋ยวก่อน reload แป๊บกู
เนี่ย
reload ก่อนเลย หาเลย
กูยิงแบบไม่ต้องจับเลยอะ
เออว่ะเทพ มาพี่ผมขอร้อง ไอ้ห่านกูรู้นะ
อุ้ยยันแม่งโดนเลยว่ะ เข้าไปเข้าไปรอดักมันแล้วมันจะตายไหมบอสตกฟ้ากูจะตายไหม
ไอ้เหี้ย โอเค กูฆ่าได้แล้วเว้ย
ดีมาก เฮ้ยมาแลกปืนกับกูเถอะ
โอโตซาคุ อ๋อนภัสเป็นคุ
เร็วๆกูยังไม่ถนัดเร็วๆน้องพัดแลกปืนกับกู
กระสุนกูหมดพอดี อะไรของมึง กูไม่เล่น
เร็วๆ
กูไม่ใช้ลูกซอง
มา
กูใช้ปืนธรรมดา
ควายยิงโอ้ยแม่งป่าระเบิด
โอ้โหโดนเฉยฮะโดนเป่าหัวเลย
ลงไปทำไมมึงบ้าเปล่า คนบ้า
โดนเป่าหัวแตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูใช้ shotgun ละ กูไม่ไหวแล้ว shotgun กูไม่ค่อยถนัดนักหรอก แต่กูจำเป็นต้องใช้
เออเดี๋ยวมึงเอาไหม อุ้ยเอ็ดแม่งยิงกูได้ไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโปรหรือเปล่า โอ้โอ้ใครยิงใครทางไหน
อุ้ย
ทางไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางไหน
ทำไมมัน
ทางไหนกูเห็นละกูเห็นละเออว่ะ
ทำไมมึงยิงแม่นจังไวะไอ้เอิร์ธ
โอ้โอ้โหทำไมยิงแม่นวะกันแม่โคตรแม่นเลย
เออ
เฮ้ย
ผมไม่ได้เล่นโปรแต่ผมอะมี
รู้สึกจะ
skill ด้าน sniper
เออ
ability มันเป็น sniper
โมครับโม
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยฮะเอาแล้วเวลาเล่นมีดปะล่ะมีดทุกคนเลย
อ่ะกู headshot อ่ะเอาไงกู headshot ไอ้เหี้ยเอิร์ธ
เล่นมีดบอกให้เล่นมีดทุกคนไง เฮ้ยแลกปืนกับกู
ไม่กูมาปุ๊บกู headshot กูปืนนี้กูดีสุดละ กูถนัดปืนนี้แหละ
แม่มึงดูกูโอ้กูหลุดที่โหลเลย
กูใช้ K1 เลยฮะ
เฮ้ย อุ้ยอะไรวะ
อะไรของมึงครับ
แหลกละ
double kill ครับ มาครับ
โอ้โดนยิงอย่างเดียวเลยอ่ะกูอ่ะ
Sniper Elite สุดหล่อ
เออ
เปอร์พอง
อันนะ กูรู้ทางมึงอ้าวโอ้โหแม่งขึ้นมาเป่าหัวกูเฉย
เรียกว่าปิดปิดตำนานความสันดาน
แม่งชอบเป่าหัวไว้แม่ โอ้สันดานเดี๋ยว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 วินโดว์สันดานกู
สันดานมากอ่ะเป็นไร
อยู่ไหนวะ
อุ้ย มึงเอาเหรอเอาเหรอ
อยู่ไหนมึงอยู่ไหน อยู่ไหนวะ
ไอ้เอิร์ธอย่าเอ้ยอุ้ยแม่งตาย
วู้วู้ฮู้
ตายจุดเกิดมัน
ทำไมไอ้ sniper กูมันไม่มีที่เล็งวะเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
headshot ด้วย เอาไงเล่า
headshot เลยอ่ะเมื่อกี้เห็นเต็มๆเลยอ่ะ
ไหนวะ
โอ้ฆ่าได้แค่สองตัวเองทำไมมันแม่นจังวะเยอะเลย
ไหนวะ กูก็ กูตะกี้นี่โอ้กูนี่ขนตุดลุกเลย พูดครับ
เอ้ยเอามีดปะล่ะเล่นมีดทุกคนเลยปะล่ะเล่นมีดทุกคนเลยปะล่ะ
ไม่อยากจะพูดอะ
เออ
ไงเล่า
โอ้ยลืมไปผมเก่งเรื่องมีดลืมไปผมเก่งเรื่องมีด
จ้วง โอเค headshot ทีมสดเลยนะ โอเค ครับ อะไรของมึงครับ
เฮ้ยเอามีดอย่างเดียว
โห กูมีด มีดนี่กูไม่เอานะ เพราะกูมีมีดกาก
เออกูก็กากกูบอกไปแล้ว
เออ
ๆเอิร์ธมึงออกมาออกมา
ไอ้จุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอิร์ธมึงออกมา เอิร์ธกูขอร้อง
มาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอิร์ธอยู่ไหนไอ้เหี้ยเอิร์ธโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นมึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเฉียดไหวยันแม่
นี่ไงมันอยู่นี่ไม่โดนไม่โดนไอ้ควาย
อยู่ไหนอยู่ไหนกูเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอเคเว้ย
มันขึ้นมาข้างบนมันขึ้นมาข้างบน เฮ้ยไม่ไม่โดน
แม่งขึ้นมาแล้วโอ้ยเดี๋ยวนะอยู่ไหนอยู่ไหน มันอยู่ไหน เดี๋ยวกูมองไม่เห็น
ไม่โดนเว้ยไอ้หนู
โอ้โอ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ไม่โดนนี่ฆ่าได้แล้วฆ่าได้แล้ว
ไอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยฆ่าเหรอโอเคได้ละแม่งเป็นรูพุน
กูว่ากูตายดีกว่าเลือดเหลือสิบสาม
ตอนนี้เลือดเลือดกูเหลือสิบสองกูยังสู้ต่อเพราะกู
อ้าวถ้ามึงไม่ตายมึงเสียคะแนนฟรีนี่ไง
โอ้ตายเลย ไงเล่า
บอกแล้วไม่เชื่อ
เป้าเคลื่อนผมก็ยังยิงได้
เล่นคนเดียวอะดีกว่าเว้ย เพราะว่ามันจะมันจะทำให้เล็งแม่นขึ้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออว่ะ เฮ้ย เอิร์ธอยู่ไหนวะ
มาไอ้กาก
เอิร์ธอยู่ไหนวะ
อ้าวคุณตีน เดี๋ยวก็รู้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยแม่งเล่นว่ะแม่งเล่น
อ้าวโดน headshot โคตรควาย
headshot เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เวียนแรกกูตีนเฮ้ย ฮะ ไม่
เดี๋ยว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 เอิร์ธเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอื้อ
เรียบร้อย ฮะ
เอิร์ธมันอยู่ไหน
อะไร
ตาย
ตายเหรอ
แม่ไม่ไปเหรอ แม่ไปไหม
กูนี่ไอเลย เฮ้ยเห็นแล้วเว้ยอะไรมึงครับเอออะไรอะไร
ไปเที่ยวอะไร ไปเที่ยวอะไรอะ
อะไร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 โอ้ยแม่งยิงโดนเฉยเลยอะไรวะ
โอ้กาก ไอ้กาก
อะอะไรนะ กูยศกะโหลกไอ้ห่า
มึงอยู่ไหน มึงมามีดตัวตัวเปล่ามามีดตัวตัวเลย
กูคิวมึงไล่ก็
มึงลงมาเลย
กูคิวมึงไล่ก็บุญนักหนาเอาชิบหายกูตายเฉย
มึงลงมาลงมา
กูยศกะโหลกเนี่ยโอ้โหอะไรวะเมื่อไหร่กูจะอัพยศสักที กูไม่มีปืนดีให้เขา
มึงลงมาแน่จริงมึงลงมา
โอกาก
อะไรมึงครับ
อุ้ยโหโคตรขี้โกงแน่จริงมีดลงมาตัวตัวเลยเปะล่ามีดลงมาตัวตัว
ผมไม่ได้โปร
โอ้ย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 
มามีดตัวตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย โอ้โอ้โอ้กูเริ่มจะรู้สึกถึงคำว่าเอิร์ธอ่า
นี่เรียบร้อยตายตายตาย
ตายครับพี่
ผมคือนักฆาตกร
เป็นนะ นักฆ่าพง
นักฆ่าขนตางอน
มึงยัง นักฆ่าคุยทอง
โอ้
เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ อุ้ย โอ้กูแม่ง
เฮ้ยจุ๊บไม่มีเราแล้ว
กูลั่นไม่ทันว่ะ ไอ้ห่าน
วิ่งโอ้เลือดน้อยว่ะ
มอส มึงล่อๆไว้นิดนึงเลย กูนี่ทนไม่ไหวแล้ว
อุ้ยหืมแม่งโคตรขี้โกง
อ้อมอสโอ้ขอ ขอ ขอสัญญา เอ้ยเออลงลงมา ฮัลโหลอุ้ยอุ้ย reload แป๊บ เดี๋ยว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 
โอ้นภัสขอแลกปืนหน่อย
โอ้เดี๋ยว กูไม่มีปืนตีนอะไรเลย
เร็วไม่ถนัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอา shotgun อ๋อรู้แล้ว
โอ้ยเต้นไอ้เหี้ย
ปืนนี้ก็ได้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่มี โอ้ โอ้ยอ้าวโอ้ยปืนนี้แม่งกูยังตายอะอะไรวะ เออยังโหด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาปืนนี้แหละ กูว่ากูถนัดกับปืนที่สุดละ sniper เนี่ย
เอิร์ธมึงอยู่ไหนเอิร์ธ
ของบอล
อยู่ข้างบนเว้ย มันอยู่ข้างบนไอ้มอส มึงขึ้นไปข้างบนหา
นี่นี่
ตายห่า
แม่งกูอยากให้
ตายห่า
โดน
เกมนี้มันมีชุดเอ็กโซอ่ะ
โดนมีดฟันหัว
ตายห่าพูดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเตรียมระเบิดแป๊บ เฮ้ยพี่เอาไป
เอ็มพีพ่อง
โอ้ย ชิบหายแล้ว
เอ็มพีพ่อง
ไอ้บูพองอะไรเหรอ
อะไรวะ อะไรเอ็มหมูพง
เอ็มพีพ่อง
TNT อ๋อ TNT ตีนเป็น Red Bull Spirit เอาชิบหาย Red Bull Spirit เดี๋ยวพี่เดี๋ยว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 โอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไฟเลยนะฮอไอ้เหี้ยไม่โดน
ไม่โดนเฉย อ้าว blue team win
เอ้า แพ้เลย
โอ้แพ้เลย เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
มอสเข้ามาเพื่อนเร็วๆ
หนึ่งมาหนึ่ง
กูเข้าแล้ว
มาไอ้กากไอ้กากมัน
เฮ้ยเข้าผิด
ไอ้กาก
ฮะ
กากไอ้กาก
ไป ชุบไปกลับห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เอื้อ
shotgun กูนะ shotgun กู shotgun เดี๋ยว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  shotgun กูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเอาดิเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอย่าอย่า
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่อย่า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 เล่นกับพี่จังสี่เด้อ
โอ้ เชี่ย
มาเก็บเลโก้
เด้อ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 โอ้ย
เอื้อ
เอายิงแม่งเลย
ตายตายครับ พี่
ได้เปล่าได้เปล่า
ซ้อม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 
ตายแล้ว สองค่ะ
เออซ้อมมากไอ้เหี้ย
เอ้ยทิ้งปืนโทษที
หาทิ้งไปเลย เสียงปรบมือกูจำเอาชิบหายตายเฉย โอ้โห กูรอวันนี้มานานแล้ว กูรอการเปลี่ยนเป็น sniper มานานแล้ว
เอื้อ
เอาตายเลยกู
เย็ดเอ็กช็อตเอ็กช็อต
เย้ headshot เลยค่ะ
โดนสูงหน้าไอ้เหี้ยเอิร์ธ
สมควรครับ
อุ้ยใช้ปืนนี้ไม่ง
เลย
ใครแบตเตอรี่ลูกพี่
เออ ก็ได้ อุ้ยอ๋อแม่ง
แต่ว่าอยากได้อยากโดน เขาบอกว่าให้ดูกันที่วิถีกระสุนเว้ยยึดอะกูเจ็บไอ้มอสช่วยด้วย กูเจ็บแล้ว กูเจ็บ กูเจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเ
โอ้ยแม่งปาระเบิด
ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่กลัว อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งโดนเลยว่ะ
เฮียเอ้ย
แม่งเล่นมาเอา shotgun มาแลกกับปืนนี้นะพัดปืนนี้ค่าโหด
ไม่ กูไม่ได้ใช้ shotgun แล้วตอนเนี้ย
เร็ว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 
กูไม่ได้ใช้ shotgun
โอ้ยเหี้ยมึงใช้ shotgun เลยตาหน้ามึงใช้ shotgun เลยตอนหน้า
กูตายไม่ได้กูจะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีโอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมอสระวัง มันเข้ามาในฐานเราแล้ว
ใช่เหรอ
ไปแล้วไปแล้ว กูเปลี่ยนปืน กูเปลี่ยนปืนก่อนแป๊บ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 เฮ้ย ไปแล้วเว้ยมา
เอ้ย
let's go Peter
ชิบหาย
ไม่โดนไม่โดน
ตายหาเอิร์ธเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่โดน
อยู่ไหนวะอยู่ไหน
เช็คดาวน์
อะไรอ่ะ
โอ้ยเทคดาวแม่ง
เอือ
สมน้ำหน้าปัดแม่งอีก
เทคดาวแม่ง
ชึกชึกชึก
เทคดาวแม่งมาโดนน้ำเต็ม
ผมนั้นได้รับฉายาว่า จอมพล sniper
sniper มันคุณตีนเฮ้ยทำไมใช้
โอ้ยเห็นแล้ว sniper ว้าย
ทำไมยังใช้ปืนไวอ่ะ
อ้อโอ้ยมัน sniper ว่ะแม่ เจ็บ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 แล้วตายตายตาย
เฮ้ย
เฮ้ยปวดขาเลยโอ้ยเราแค่สามมันห้าแล้วเว้ยมอสสู้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไม่โดนเลยอ่ะ ยิงไม่โดนเลยอ่ะ
เออว่ะ เออ เอาดิมึง ยังไงยังไง
เฮ้ย มามาแลกกับข้ามา
มาไอ้กาก
ไม่ กูใช้ปืนธรรมดาน่ะ
นั่นสุดท้ายมักจะได้ชิบหายเรื่องเมื่อแต่เมื่อคุณทะเลาะ
โอ้ยใครยิงอะไร ยิงอะไรกันพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยแป้งขึ้นมา อุ้ย นี่ไงหลบไม่ทัน
โอ้ยใครโดนอะไรยุ่ง what's up man hello what's up โอ้ยโหทำไมแม่นจังวะโหแม่งโคตรแม่นเลย
เออทำไมแม่นจังวะ อย่างงงอ่ะ
มันยศอะไรวะ เอิร์ธยศอะไรแหละ
กะโหลก
กันเหรอฮะกะโหลกเหรอ
กะโหลก
กะโหลกโอ้เหมือนกูเลยหวัดดีเพื่อน แล้วทำไมมึงมีฉายาแล้ววะ เอ้าโอ้แม่งไม่ยังไม่ทำอะไรเลย แม่งโดนหงายท้อง
มั่วสายยาหาแลแคนนะวะ
อ๋อ เออว่ะ
ตั้ม
เอื้อ
ระเบิด
ตายห่า
ระเบิดลง
ยังไงผมก็จำพล sniper นะครับ
เออเรื่องของมึง
เออ เรื่องของเรื่องเรื่องของมึง ไปเลยเพื่อน
เอื้อ
แมนโอเค กูได้ กูฆ่ามัน โอเคเว้ย
เอามึงฆ่ามันเหรอ
เออ กูฆ่ามันเนี่ย กูเพิ่งได้เหรียญมาเนี่ย
กูตายดีกว่ากู
เฮ้ย มันอยู่ไหนวะไอ้ยชิบหายมอสอะโอ้ยมอสมึงไม่ช่วยกูเลยแม่งโคตรกล้าหาญเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้กูใช้อันนี้บ้างดีกว่า
โอ้ โดนเลยอ่ะเควัน
มันใช้เควันเหรอ
เออ
โอ้ยแม่งเร็วว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งโคตรเร็วเลยเฮ้ยพี่มา มาเหอะ ขอให้มา
กูว่าต้องความไวความ
ขอให้มาเดี๋ยวโอ้ยยิงไม่โดนใช่ไหมใช่ไหมโอ้ย โอ้ my god โอ้ใช้ปืนเดียวกับกูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูใช้ปืนเดียวกับมันดีกว่าโหทำไม
ตามกรรมสนองเอื้อ
ทำไมมึงยิงอะไรกูทำอะไรกับมึง มึงจะยิงกูมานัดตอนนั้นแล้ว มึงนี่กูจะเรียกพวกกลับมาเอ้าตายเฉยเลยกูอะไรมาไอ้มอสมึงทำอะไรมันไม่ได้เลยวะกูนี่ขึ้นเลยดีกว่าใช้ shotgun
ไม่โดนอ่ะ
กูนี่ใช้ shotgun เลย
นั่งเล่นโหดเอ้ย มาแรกโอ้โหระเบิด
โอ้ยาโอ้
ปั๊ม
my god โอ้โอ้ยว้าว
Fire in the hole!
อะไรของมึงอะไรของมึงโอ้ตายว่ะ แม่งใช้ปืน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้กูแบบยิงรัวๆเลยแล้วกัน
นี่ได้ shotgun มึงแล้ว
เอาไอ้ห่าโดเฉย
เดี๋ยวโด
ไอ้ห่าเอ้ยยิงแม่งเลย
อุ้ย ยิงหาพ่อเดี๋ยวมึงก็เอาปืนนั้นดิ
เออได้ อุ้ยเริ่มมาแล้วแล้วฟุกโอ้ยก่อนกู reload แป๊บเลย
มีปัญหาเหรอ อุ้ย มีปัญหา
โอเค เอาไงเล่าเอาไง
มีปัญหาตายเลย
เฮ้ยผมได้ยี่สิบเอ็ด
เล่า
point
อืมเนี่ยทำไมมันโหมด้วยความแหลก
เอเอ
เล่นมีดเล่นมีดไปล่ะ ถ้าใครไม่เล่นมีดนะเดี๋ยวไล่ออกเลย อ้าวเล่นมีด บอกให้เล่นมีด บอกให้เล่นมีด
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ ขอโทษที
แป๊บนึงกูใช้มีดก่อนกูหามีดก่อน
มามามา
โอเค
เอ้ยอะไรล่ะ อะไรล่ะ อะไรล่ะเอ้ยอะไรล่ะ
โคตรโหดเด้อ
มาคราวนี้เล่นมีดตลอด
ไม่มีใครกดใจมันลอยลอยตามเธอไป คิดสิคิดสิไม่ฮะ
อุ้ยแม่งจ้วงว่ะแม่งจ้วง
โอ้แม่งจ้วงเดี๋ยวเดี๋ยวจ้วงมึงจ้วงแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยกดต่อดิกดผิด เออ
<laughs> โดนกูฟันหน้า
เอ้ยยา
เอ
โอ้
อกูฆ่าได้อีกแล้วเว้ ย
You are assholes
กูวิ่งเร็วแล้วทีเนี้ย โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด มาคราวนี้นี่กูยืนขึ้นเลย หวาน number one number one เอ้ากูตาย <laughs> ตายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
อุ้ยยังไงไม่โดน
มาสู้มันเอ้ยโอ
ชึบนี้่
นี่ไงเล่าปะโถก่อนกูเลือก
ตาย ทีหลังอย่ามาห้าวอย่ามาห้าวอย่าอย่ามาห้าวมา
กูเลือกมีด อ้าวมีดหายใช่ไหมมอส มีดกูหาย โอเคมาแล้ว
เออลง
เด้อเด้อไอเด้อมาเด้ทำเอากายเอาไอ้ห่าหนีหนีแม่งหนี
มาเด้มาเด้ แม่งลงข้างล่าง มึงอะขึ้นมาข้างบนลงมาข้างล่าง
เออได้ เฮ้ย มาแล้ว what the fuck มาแล้ว เฮ้ยมอสไปทางนั้นไปทางนั้นไปทางนั้น
โอ้
กูดักทางนี้เฮ้ยมันมาตรงกลางว่ะไอ้ยมอสระวังมาข้างหลังแล้ว โอ้เร็วๆทางไหนทางไหน
มันอยู่ไหนวะ
นั่นมาแล้ว what the fuck แม่เออ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรอ่ะ
เร็วๆทางเอ้ยมากูได้ไงอีห่า
อะไรกันอ่ะ เออฟันฟันเฮ้ย
เพื่อ
เออไงเล่ากูได้อีกแล้ว
เออดีมากเฮ้ยฟันฟันมันแสม
เอาเอาลืมไปมัน reload ไม่ได้นี่หว่ามีด
เอาปืน ยิงกราด
เอาไอ้ห่าอย่าโกงกู
โอ้
เอ้า
ยเฮ้ยกูต้องไม่ไหวแล้ว
อ้าว เฮ้ยอย่า
มึงขี้โกงเหรอได้ขี้โกงใช่ปะได
ต้องไม่ไหวแล้วโอ้ย
เอ้า
้ ไอ้หนู เดี๋ยวมึงเจอกู
ไม่เล่นมีดเหมือนเดิมเล่นมีดเหมือนเดิม เออไม่เป็นไรหรอก
ไม่แล้ว มันโกงกูอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวอ่อนให้ก็ได้เดี๋ยวอ่อนให้ก็ได้
ไม่แล้วไม่แล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ยอ่อนให้มันหน่อยบอกให้อ่อนให้มันหน่อยเออมาเล่นมีดกับข้า
ชิบหายกูตายเลย
มึงมาเล่นมีดกับกูไอเอิร์ธมาเล่นมีดกับกูเฮ้ยมึงมึงขยับไปหน่อยดิปะโถเอ้ยเดี๋ยวก็ตั้งสี่
ไอ้หายนี่มันฆ่ากูมันฆ่ากู
เฮ้ยนี่แล้ว
เฮ้ยอย่าไปยิงมันมันจะ
ก็มันฆ่ากูอ่ะ
โอ้ย
เนี่ยมันฆ่ากู
มันนิดเดียว
แต่ว่ามันฆ่ากูกูเป็นวิญญาณอาฆาตเก้าเออเออไอ้ห่า
ไหนวะ เอาเป็น ไอเอิร์ธเราเป็นเพื่อนกันเอิร์ธ
อะกูใช้มีดแล้วกูกูกูสะใจแล้วมา
กูนี่ยินขึ้นเลย
กูกูกูสะใจแล้วมา เชิญต่อสู้กันตามสบาย
ทหารฆ่า
ตกไป เดินมายังเทแม่งตกไปเลย
มีดมีดโหแม่งตกเหรอกวนตีนเหรอฮะฮะฮะอยู่ไหนอยู่ไหนฟันมันดินี่ไงเออ
เย้กูฆ่า
โดนแทงจึงกะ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 เลือดสาดเลย
แทงแทงทิมทิมมาเอิญมา มาครับมา มาครับมาครับ ขอให้บอก ขอให้บอก เรื่องกินนี่ขอให้บอก โอ้โอ้มามาโอ้ตายว่ะ
เอาไว้
โดนปาดคอตายเอา
จะ ปาดคอเหมือนกัน
ตายคู่กู้โลก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
เปิดมาก็ตาย เอาไปแล้วกลับฐานกลับฐานตัวเองบอกมึงกลับฐานเหรอ
ว่าคุณหลุด ว่าคุณหลุด
ฮะ หลุดเหรอเอาลาก่อน
ไม่รู้
ลาก่อนเพื่อน
ไม่รู้จะหลุดหรือไม่หลุด แต่ตอนนี้ขอดูก่อน What is
ตายเฉย
เฮ้ยเล่นปืน เล่นปืน โอเค
อะไรวะ กูยังไม่บอกเลย
เจอคือ number one number one
Headshot.
ยังเข้าไม่ได้
เฮดพอตอะไรกันมึงไอ้เหี้ย
พัดเหมือนน้องชาย
เลย
ฮะเออ
เออมึงก็เป็นน้องมันดี
นภัสเหมือนน้องชาย
เออใช่ว่ะ
เพราะว่าอายุต่ำกว่า
ต่ำกว่าสิบแปดปีค่ะต่ำกว่าสิบแปดปี
พ่องอ่ะน้ำมันน้ำโป๊ะ
ฮะ อะไร VR ลบเพชรก็พอ โอ้ยไม่รู้เรื่อง มา มาเล่นมาเล่นมีดกัน
อ๋อ
มาเล่นมีดกันมาเล่น
น้องเด็กน้องเด็ก
รอนกูเล่นมีดแป๊บ มาครับเล่นมีด มาพี่ กูเล่นมีด อ้าวไหนบอกตอนแรกเก่งไง
จะไฟ
อะไรของมึงครับ อะไรครับ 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 อะไรครับ
Chain Slugger.
ไงเล่าไงเล่าบัโท
ฟักจือต้องในเวอร์ไล
ฟัก ฟักเจอ
นภัสต้องได้นภัสนาคีเล
อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่ไหน ออกมาครับเมากาย
คุณกายคุณกาย
แบบเนี้ยกูเล่นมา แบบนี้กูเล่นมาสิบกว่าปีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณกาย
You die you die you die and no what's up man ไอ้เหรอไอ้เหี้ยกูเวียนหัว เวียนหัวแล้วไอ้ห่าไอ้ปัญหาเอ้ย กูเวียนหัวแล้ว
โลโลโล
Hello what's up man โอ้ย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 เวียนหัวเว้ยเวียนหัว
เฮ้ย
เอา
น็อต
ตายเฉย ครับอะไรครับ
ไม่มีอะไร
มาก ใครจะบอกรักผัว โดนหัวใจ น่ารักแค่ไหน ฮัลโหลไอเออไอคานเอิร์ธอยู่ไหน
มาลุ
มารู้มึง เดี๋ยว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 
มาลุ
ไม่รู้
อ้าวไอ้เอิร์ธหายเหรอ
เออเอิร์ธหายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอิร์ธเอ้ย
เฮ้ยนภัสพัสกูจะโปเว้ย
เอิร์ธอาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
พีพีบีกันน้องชาย
ฮะโอ้ยไอเอิร์ธเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่โจช่วยหนูหน่อย
ใครวะ
เรามาเล่นกับพวกพี่มา
โอเค
เนี่ยเล่นอยู่เนี่ย โอ้โอ้พี่
มาที่
ใครวะ ใครวะ
ยิบ มา
เดี๋ยวนะใครใครใคร
พี่โซซารุมสอง
โซซารุเหรอ What the fuck โซซารุซากุระโอเค ไอห่านเอิร์ธมึงแพ้กู
บูธเหรอ
พี่บูธ
เออ
โซซารุซากุระซุนดาเระซุนดาเระชื่อคน
บูธมึงมาได้ไงวะ
ก็กูก็กดตามไอเอิร์ธมาไง
กูนี่ฟันต้นไม้ก่อน กูตัดต้นไม้เลย
ไม่เล่นกับพวกพี่เซิร์ฟวะ
เริ่มไม่เล่นกูกลับห้องของกูละ
เฮ้ยพี่ช่วยหนูหน่อย
มา มา เอาเอากูตายเฉยเลย เดี๋ยว
เออไปเถอะไปเถอะ
กูตายเฉย มาไอ้มอสมึงเข้ามาดิ พี่บุตร
แป๊บนึงสิกำลังเข้าอยู่
ปัดโถ ถ้าเกิดกูมีงบพอนี่กู stream สดเลยนะ
แป๊บนึงสิพี่มอสสุดหล่อเขารออยู่รอไม่ได้หรอ
ฮะ
ถ้าเกิดกูมีงบพอนี่กู stream สดเลยนะ โอเค
มึงก็ stream ไปดิ
เฮ้ย stream สดเลย stream สดเลย ผม
เนี่ยกูไม่มีงบ
บ้าไม่มีงบไม่มีงบ เข้าใจคำว่าไม่มีงบ
เน็ตกู
เดี๋ยวต่อยหน้าแม่
อาจจะไม่พอสำหรับการ stream สด
แล้วฝ่าตึกตึกตึก
หัวใจ
ตึกตึกตึกโจ
ลองจะเบียนฝากไว้
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
อะไรวะ
เออน้องเข้าไปท่อนนู้นแล้ว
รับพัด
เข้าไปท่อนนู้นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอิร์ธมึงอยู่ไหน เดี๋ยว โอ้โห ยังกับนินจา แป๊บแป๊บแป๊บโอ้ย มาแล้ว Hello what's up man
เอื้อ
อะไรมึงครับ อะไรครับ ชินสโลเกอร์ มามามาห้าต่อสองมึงฟันอะไรกูได้ยังเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ตืด ตืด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 
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
ไอเอิร์ธแม่งเก่ง sniper จริงว่ะแม่งค่ะ
หัวครู
ฮะ
หัวคูเหรอ
ฮะ what the fuck เอ้ยแมว what the fuck man เออ เอาสิ เอาสิ
แม่ง ไม่เก่งเรื่องมีดอ่ะ
ผมใส่มีดไงครับ
ผมใหญ่เล่นกำหมัด
ผมใส่มีดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมัดดีกว่า
เตอะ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 
ผมเกิด ผมเติบโตมากับมีด เกิดมานี่ผมถือมีดแล้ว
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากน้ำพัด
ไม่ใช่ เอ้ย อะไรครับ มึงมาฝาก
ทำไมเป็นคนขายตู้ดอนแล้วฝากละพัดอ่ะ
มึงมามึงมาฝากอะไรกูวะ ยอมจำนนเธอแรน
เฮ้ย
โจะโจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม็กไอ้ไอ้ไม่แม็กไอเอิร์ธมึงอยู่ไอ้ยเห็นแล้วเว้ย what the man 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 what เออเอาดิเอาดิ
เฮ้ย ผมไม่เก่งมีดจริงๆ
ตายเลยยังไงเราวะโถ
ห้าหกหกศูนย์
ฮะ
เข้า
ตกเลขอีกต่างหาก
ฮะ
ดีฉันได้ยินเสียง
ตกเลข
อะไรก็ตกเลขวะ
ใจว่าว่า
ห้าหกศูนย์
ห้าหกหกศูนย์
อะไรเขาหมายถึงชื่อห้องเดี๋ยวมาต่อย
รหัส
ห้าหก
เพียงฝากไว้ตัวเอา
เอ้ย หกหกห้าศูนย์
เอ้ยมันอยู่ไหนวะ โอ้ยหาไม่เจอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอิร์ธโอ้หายตัวกับนินจา เอิร์ธมันอยู่ไหนกูเห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของมึงครับ อะไรของมึงครับ อะไรของมึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหายตัวว้าไปอย่างนินจา เอิร์ธมึงออกมา มึงออกมา เดี๋ยวนี้
ดึงดึงดึง
โอ
จงเสร็จ
ดึงดึง
เค
ดึงดึง
สะดวก
กูนี่เป็นวัดด็อกเลย มองหมา
เฮ้ยว่าต้องถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมนะ
เออไอ้เหี้ยอะไรวะ
เป็นเป็นภาพเป็นภาพที่สวยงาม <laughs> เป็นภาพที่สวยงาม
แล้วกูทำอะไร
มาสิ
กูทำอะไร
มาสิ มาสิ
กูทำอะไร
โอ้บอก นะเล่นไหมครับเออหนูขอร้อง
เอิร์ธแม่งไม่ทันนี่เอาวันนี้มอสวันนี้
เออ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 ทำไมทำไม
เฮ้ยหนูขอหนูอยากเล่นไหมครับอ่ะ
โหเอิร์ธแค่นี้มึงก็แพ้เออมึงแค่แค่มึงแพ้นี่มึงก็ถอดใจแล้ว
เออเล่นไหมครับเล่นไหมครับ เออหรือว่ายังไง
ย่า
เล่นไหมครับก็ได้มั้ง
ออกออกออกโวย
เฮ้ยทำไมมันขึ้นแมงมุมไม่ได้
ลิตเติ้ลคอ y ตี้คือสามฉัน ฉันรักนภา
เย่มาแล้ว นะครับเฮ้ยไม่ใช่ อยู่ไหนอ่ะไอเอิร์ธอยู่ไหนเอิร์ธนภัสเองนภัสเองอยู่ไหนนภัส
เฮ้ยเล่นไหมครับอ่ะ
กูอยู่ฝั่งไอเอิร์ธเนี่ย ไอ้มองมาดิฮัลโหลเย่เมื่อกี้นี้เห็นไอเอิร์ธมันอยู่มันตู้คนในน็อตซีนี่
อ๋อนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยหมวกหมวกหักเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยแหลก
โอ้ยหมวกหักอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่มาอยู่มาแล้วเออเอาดิมาเอาแล้วเอาแล้ว
แทงเลย แทงก็ตาย
นะกูชนะไง
แน่จริงเวียนเย่กู
สิบ kill เว้ยดูสิบ kill มึงฆ่าอะไรบ้าง
ได้
ถามหน่อย
คือศูนย์คิว
กูตายสองครั้งเอง
เอ๊ะได้แล้ว
มาเอิร์ธกูจะให้อย่างที่มึงถนัด เดี๋ยวกูจะตั้งค่าให้ แบบใช้ได้ทุกอย่าง
ไม่แล้ว ผมจะเล่น Minecraft
เออเล่นเล่นเล่นแม่งเลยไอ้เหี้ย
ไม่ครับบอกว่า
เออเล่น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 
ไม่ครับมันมีปัญหา
ไม่มีแล้ว
เหรอ ออกนะอ่าสำหรับครั้งนี้ก็จบดีกว่านะจบไปก่อน